างคำชะโนด
โอ้คำชะโนดครับ
นั่นเด้ งองอไปพุ่นทางพุ่นเด้เนาะ
อืม
เออก็เด้อ
จอมปลวก
เฮ็ดขึ้นสูงกว่าเก่าปีนี้
ครับ
วันนี้แม่น้อยจะขอโชคกับจอมปลวกเด้อพี่น้องจอมปลวกอะไรเนาะจอมปลวกปูอะไรเนาะเนาะ
ปูนาคบ่
จอมปลวกปูนาคนะครับ
ปูนาค
เดี๋ยวแม่น้อยจะทำพิธีจุดธูปขอโชคให้นะครับ
อ๋อ
ผมทุกคน
เดี๋ยวไปทางนี้แม่กันเนาะขออนุญาต
นะครับในงวดวันที่
เด็กๆนอก
นะ
จ้าไป
สิบหก
ทางนู้นนะครับ
เลย
เข้าไปแล้วลูกไปเข้าแถวรอคุณครู
ทางไหนล่ะ
พฤศจิกายน สอง
แจ้งดี
ปห้ามาลูกปห้าเร็ว
พันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
แจ้งหมดนี่
ๆแต่ละห้อง
บ่
เดี๋ยวให้เบิ่งจอมปลวกกันครับทุกคนจอมปลวกนี่
ครับเอาถังขยะลงมาด้วย เพื่องานพิธี ถ้าเราไม่เอาลงมานะครับพรุ่งนี้
บท
แน่นอนกำลังจะขอพรขอโชค
เช้ามันเหม็นแน่นอน
เสียนเพิ่นเสียนเพิ่น
ลาภองค์ปู่นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ สาธุเนาะแม่เนาะขอให้ถูกสามตัวเด้อ
จ้า พอน้ำปูนด่ะ
ครับ
สาธุเด้อปู่เอ้ยวันที่สิบหกเนาะ
ครับ
เพิ่นมาขอก็อย่าตื่นอย่าท่วงเด้อปู่เอ้ย ให้ลูกให้หลาน
ลูกหลานมาหลายๆเหมือนนี้
ลูกหลานมาขอมาขอน้ำปูนดัดตัวดีเข้าเด้อปู่เด้อปัดลูกปัดหลานตัวเนาะให้ได้ไปจ้างคนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเด้อปู่
ครับ งานกฐินพร้อมเนาะแม่เนาะ
จ้า
งานกฐินเนี่ยก็
งานงานลอยกระทงเนาะ
ครับ จะมีลอยกระทงเด้อครับเด้อ
วันที่สิบห้านี่ใกล้ละ
วันที่สิบห้านะครับ ครับ
ได้น้ำได้บดีอยู่บ่ เห็นได้บดีว่าอยู่หั่น
เห็นอยู่ครับ
เออ
ไปสวัสดีเพิ่นแล้วครับ
เออ
คุณแม่น้อยจะมาขอกับปู่นะครับ ปู่นาคครับโดยการจุดธูปนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางคุณแม่น้อยจะมีตัวเลขเด็ดเป็นเลขสูตรหวยคำนวณ มารอลุ้นน้ำกันเด้อครับเด้อว่าคุณแม่เพิ่นจะฟันธงในตัวใดนะครับ
อ่า สาธุปู่เด้อ
สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ
อ่ะ
ของคุณแม่น้อยนะครับ
สู่คักๆให้ลูกให้หลานตัวเสียบเสียเนาะเสียบนี่แหละเนาะ
ครับ
อ่ะขอน้ำปูเด้อมื้อนี้
เอามานั่งเว้าพี่ก่อนเนาะ
ให้เขา
เราค่อยมาเบิ่งเลขธูป
ได้ครับ
เนาะ
ถึงสามตัว
ให้แม่มานั่งทั้งเตียงพี่ก็ได้แม่
จ้า
แม่ขอปูเนาะแม่เนาะ
แล้วเขาค่อยเบิ่งเลขธูป
จ้า
อ่ะแม่มานั่งผิดไป
ขอปูเด้อเด้อบัดนี้เด้อปูเด
วันนี้เอาแนวทางของแม่รัฐบาล้ไทยเด้อแม่เด้อ
อให้ลูกให้หลานได้เด้อ
ครับ
เพิ่นมาแต่ไกลเด้อเพิ่นมาขอปู
ครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะแม่เนาะ
ให้โชคเอออยู่บ่
บาลไทยเอารัฐบาลไทยแม่แม่
จ้า
อ่ะนะ
เอากันเด้อแม่เขียนไว้
อ่ะ
ปกติรัฐบาล
แม่น้อยหวัดดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคุณแม่น้อย
จ้า
อย่างเป็นทางการเนาะ
นะครับ
มันมีแม่เล่าไหว
ได้กับงวดนี่ละให้เขาเด้อ <laughs> ก็
มาตามแนวทางแม่น้อยนะคะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก
วันที่สิบหกเนาะ
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะ
จ้า
เป็นสูตรคำนวณแม่นบ่ค่ะแม่
จ้า
บ่มีความฝันเนาะสำหรับแนวทางของแม่
ตัวนี้ ตัวนี้บ่ออกกาเกเกทางนี้เฮ็ดให้แม่
ครับ
นี่ล่ะแม่จับแล้วนี่ ที่สิบหกเนาะนี่
เดี๋ยวเนาะค่ะแม่ เดี๋ยว
เฮ็ดมาโดนนะว่าแม่สูตรนี่
ออกออกแล้วก็เฮ็ดไว้
บอกครับ
จ้า เออ
เฮ็ดต่อเนื่องเลยบอกแม่
จ้า
อืม
ประกาศผลออกมาปุ๊บก็สามารถเอามาคำนวณได้เลยเนาะแม่
จ้า
เพราะว่าสูตรของแม่เนี่ยก็คือเอาตัวที่ออก
จ้า
มาคำนวณ
จ้า
แต่มื้อนี้แม่ก็ขอปูเพิ่นให้นำก็คือจุดธูปนำ
ขอปู จ้า
กัยังบ่ทันได้รู้ช่วงรอเลขธูปก็สิมา ตามสูตรคำนวณของแม่ก่อนว่า
จ้า
เลขธูปกับสูตรคำนวณมันสิตรงกันเข้ากันบ่เนาะค่ะ
จ้า
แต่ว่าสำหรับ แม่นี่บ่มีฝันบ่มีหยังเลยแม่นบ่ค่ะ
บ่ค่อยฝัน
เฮ็ดเป็นโตเลยบ่แม่
<laughs> จ้า
มีแต่เฮ็ดออกมา
บ่ค่อย มีแต่เฮ็ดออกมา
ค่ะสูตรของแม่นี่เขาเดินดีมาตลอดบ่ค่ะแม่
ก็ก็มีรถมีเข้านะ
แต่ว่าส่วน
ก็อันนี้ยังกดตู
ล่างสิบอกแม่
จ้า
อืม
แต่แม่จับคู่ให้มันจะมีจักคู่ค่ะ
แม่จะบอกเฮ็ดแปดคู่
แม่จะเฮ็ดเป็นแปดคู่
อันนั้นเพิ่นเพิ่มแล้ว
ผู้ใดมาเพิ่มเติมให้ครับ
เจตัง
โอ้เจตังมาเพิ่ม
อ๋อ
เจตังเขียนผิด
อ๋อเจตัง
เขียนผิดแม่ก็เลยอันนี้
ครับ
โอ้
แม่ก็เลยอันให้เพิ่นเอาเลยเนี่ย
ค่าเพิ่นอยู่ใส่เนาะ
อ๋อ
จ้า
ปกติมันจะมีงวดละแปดหางบัดนี้
จ้า
ทางแอดมินมาก็เลยมาเขียนผิดก็เลยว่าโอ้ยอย่าลบเพื่อมันออกจังซี่แม่นบ่คะแม่
จ้า จ้า จ้า
ตัวใดค่ะที่เพิ่นเขียนผิด
นี่
ตัวหกสี่
หกสี่
อ๋อ แต่งวดนี้แม่ให้เด่นเลขหยังจ้ะ
แม่ให้เล่นบ่
ค่ะ
สี่กับสาม
งวดนี้เด่นสี่กับสาม
จ้า เล่นสี่กับสาม
จับคู่ให้แม่มี
นี่
ตัวใดค่ะที่จับคู่ให้
นี่สี่สามห้าสี่หกห้าเจ็ดหก หนึ่งสองห้าห้าห้าหนึ่ง สองสอง อันนี้เพิ่นเพิ่มเนาะหกสี่
ค่ะ
เลขสามตัวหนึ่งห้าห้า หนึ่งห้าสี่
สะ
เล่นสี่กับสาม
ค่ะ สามตัวมีสองหางแค่นี้แม่นบ่คะแม่
จ้าให้เท่านี้
อ๋อกันเลขบ่หลายตัว
บ่เอาหลาย
ครับผู้ใดจดทันก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีนะครับ
จ้า จ้า
อ่านซ่าๆอีกจักรอบให้นะคะอีแม่
จ้า
เพื่อผู้เพิ่นจดบ่ทัน
สี่สามห้าสี่หกห้าเจ็ดหก หนึ่งสองห้าห้า ห้าหนึ่งสองสองหกสี่ สามตัวหนึ่งห้าห้า หนึ่งห้าสี่เด่นสี่กับสาม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
งวดนี้
สำหรับคนทุนน้อยเลยแม่แม่วงกลมให้ตัวใดเนี่ยครับ
จ้า แม่วงกลมสี่สามห้าสี่ เจ็ดหกหนึ่งสอง สองสอง
หาชุดป่ะครับ
จ้า ให้หา
แม่ขอถามหน่อยเด้อค่ะแม่ขอถามแทน
มันหลายค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นเนาะ
จ้า
ระหว่างสี่กับสามแม่มัก แม่มักเนาะค่ะแม่มัก
แม่มักบ่
จ้ะ
แม่มักหาสี่
อ่าสี่
จ้า
กันตัวเดียวเนาะ
หาสี่มักเยอะจ้ะ
แล้ว
แม่แม่ก็จะบอก
ตัวเด่นได้แม่
เด้ นี่ นี่มันเยอะนี่กับ
อ๋อ ค่ะ
เขาเอิ้นสูตรนี่กับแม่
สี่สามเด้อ
แม่น้อยเขาเอิ้นสูตรนี่ก็ครับเนี่ย
ส่วนนี่สูตรตรงสูตรหางหมา
อ๋อสูตรตรงสูตรทางหมา
เนี่ยพวกสูตรยาว
อืม
โอ้
แม่ว่าหามันเป่า
มีหลายสูตร แต่ว่าแม่ก็ดึงออกมาให้เหลือแปดหางนี่ก็สุดยอดนะแม่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
ครั้งแรกผมจะได้เจอสูตรหางหมา
จ้านี่สูตรสามตัว
เอาแม่ครับ ปิ้นแม่ให้เบิ่งนะครับแม่ เอาเมื่อกี้นะครับ ที่แม่บอกมานะครับ
ตัวนี้บ่
เอาเอาเอาหน้าเดียวครับหน้าเดียวแม่ครับเอาหน้าที่
เอาตัวเด็ดนะครับ
เออ นั่นแหละ โอเค อ่ะ แคปเลยทุกคนแคปเลยเนาะ แคปแคปแคป รัฐบาลไทย แปดชุด สี่สามห้าสี่หกห้าเจ็ดหก หนึ่งสองห้าห้า ห้าหนึ่งสองสอง แล้วก็เลขพังมือหกสี่ เด่นวิ่งมีสี่กับสาม สามตัวมีอยู่สองชุดนะครับหนึ่งห้าห้า กับหนึ่งห้าสี่นะครับผมกับ แนวทางของคุณแม่
แม่น้อย
แม่น้อยนะครับ คนนำไปไปข้อพิจารณาเด้อนะครับผม ผิดถูกก็จะว่าคุณแม่เด้อ อันนี้เพิ่งจะเจอครั้งแรกนะครับนี่ สูตรหางหมา แน่นอนแท้ ถูกมากี่งวดแล้วนี่
โอ้ยนับบ่ถ้วนเพิ่นว่า
ถูกจนนับมาทวนมาแม่ ครับ
ปกติแม่
ตอนมันก็เขาก็มารู้ตอนนั้นมันหา
เคยได้ยี่สิบงวดติดบ่
หาเก้ากับหกหาเนาะ
ครับ
ก็เลยมาหลุด <laughs> สุดนี่ล่ะ อันนี้ก็ซีซีมีอยู่แม่ก็ก็เลยบ่ให้
โอเคครับแม่
ค่ะวันที่ผ่านมาจับคู่รุดไปเนาะค่ะ
ตอนนั้น จ้า ตอนเขาจับอันคู่นั่น
ครับ
แม่ว่ามันออกศูนย์ศูนย์แล้วแม่ก็เลยบ่ให้เนาะซีซีเนาะ
คาดไม่ถึงหรอแม่
จ้า
อ่ะ มาค่ะถือแม่
<laughs> ตัวเลขที่คาดไม่ถึงนะครับ
จ้า
แต่ว่ากับ
อยู่ในสูตรนี่
จ้า
ครับ
ว่ามา
แต่ผู้ใดมีงบก็คือรูดเลยเนาะรูดตัวเด่นของแม่ส่วนมากจะบ่รูดแม่นบ่ค่ะแม่
จ้า บ่ค่อยโดน บ่ค่อยหลุดดอกกันเล็กๆ
อ่ะสำหรับตัวแม่ ระหว่างสี่กับสามนี่ ตัวเด่นนี่ แม่มักตัวใดค่ะ
สี่
สี่
จ้ะ
สี่ยังยังมันบ่แม่
สี่ สี่
โอ้
คิดว่าสิยัง
ค่ะเพราะว่ามันสี่สี่เนาะ
จ้ะ
มันสี่ยังสี่
อ่าเขาเอาไว้
แสดงว่ากอดข้อกันมากเลยครับสี่กับสาม
นี่แหละเออดีสามตัวนี่
ครับ
นี่หนึ่งห้าสี่
อย่าลืมด้วยครับเด้อแนวทางสามตัวของคุณแม่น้อยให้สองชุดนะครับหนึ่งห้าห้ากับหนึ่งห้าสี่นะครับ
อ่า อืม
ห้ามลืมด้วยครับเด้อ
อืม
อ่ะแคปหน้าจอไว้นะครับอ่ะ ไปดูเลขทูบนะครับ ที่แม่น้อยจุดไว้นะครับ
เลขถูตัวใดเด้อ
จะตรงกับเลขสูตรของคุณแม่ไหมนะครับ
แม่ขอเบิ่งจักหน่อยหนึ่งค่ะ
ไปใส่กับขนมเห็นเหล็ก
ถูกบ่มีตัวเลข
หืม
ถูกบ่มีตัวเลข
เฮ้ย
นั่นเพิ่นมาให้แล้ว
เพิ่นมาให้แล้ว
ขึ้นบ่
อืม
เอ้าบ่มีนี่แม่
บ่มีตัวเลข
บ่ให้อีเอ้าสิให้เบิ่งเอาถ่ายว่าบุญธรรมขี่ตัว
หมุนไปจั่งใดก็บ่มีบ่
ใส่
เอออีหลี
แม่นบ่
มันจะบ่มีเหล็กเลย
บ่มีอีหลี
บ่แม่นใหม่บ่ทันเบิดบ่
โอ้ยหาข้างอื่นได้หยัง้
โอ ย
มันบ่
ข้างอื่นมีบ่
แต่นะบ่มีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมันมีตัวหนึ่งคือจังนี่คือจังมันสิมีจอมขึ้นมานี่
เอา อ่ะซอยกันเบิ่งซอยกันเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 
ท่านได้ใหม่เมื่อดอก
เพิ่นบ่ให้ติ
เดี๋ยว
บ่ทันได้
บ่แน่เพิ่นอาจจะให้เป็นเลขวิ่ง
หรือจังได บ่
เพิ่นบ่ทันได้ขึ้น
เราต้องรอลุ้นตัวที่สามเนาะ
ขาวจุนพุนอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าตัวหนึ่งตัวสองนี่บ่ได้แล้ว
อ่ะ
บ่มีแล้ว
เหลืออีกตัวหนึ่ง
อ่ะรอลุ้น
ค่ะ
อ่ะ
ตัวที่สามจะมีบ่
รอรุ่นรอรุ่น
กะคำเพิ่นบ่ให้แสดงว่า อยู่ในสูตรของแม่มันถูกแล้ว
ครับ
เดี๋ยวรอเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าตอน